เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับผม จากคราวก่อนที่เราได้ทำการเล่น Daily Challenge ครั้งนี้ไป เมื่อกี้ผมพูดแปลกๆเนอะเหมือนได้เรียแบบเหมือนพูดเหน่อๆแปลกๆไงไม่รู้ ไม่เป็นไรครับ เราจบ Daily Challenge ด้วยการใช้ฮีโร่แล้วก็ดูอิด ช่วยป้องกันกันมาได้เป็นอย่างดีเลย เจ๋งมาก วันนี้ครับจะเป็นถึงตาของ Advanced Challenge ที่ชื่อว่า Use for Etienne อย่างนั้นเหรอ ผมไม่เข้าใจ Etienne โอ้โห ด่านนี้ให้เล่นหลายตัวเหลือเกิน ด่านอะไร ด่าน 78 และเรามีเงินอยู่ 60,000 ทำไมต้องเป็นฮีโร่ตัวนี้ อยากรู้จริงๆเลย ทำไมเหรอ ฮีโร่ตัวนี้มันเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่ามันให้ combo กับอะไร เพราะว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถในการ ทำลายพรางตัว มันทำให้ทุกคนน่ะสามารถตีพรางตัวเป็น แต่ว่าในหลาย ๆ ตัวตรงเนี้ยที่เราเห็นอยู่สามารถตีพรางตัวเป็นอยู่แล้ว โดยเฉพาะมีวิลเลจให้มาแบบเนี้ย ผมก็เลยอยากรู้ว่า มันยากตรงไหน ขอดูหน่อยครับด่าน 78 มันคืออะไร มันก็ดูไม่ใช่ปัญหาอะไรเท่าไหร่นะ มันก็เป็นแค่ เรนโบว์ปกติ อุ๊ กองเซรามิกแบบบ้าคลั่ง กองเซรามิกบ้าคลั่งครับ เราต้องหาตัวที่สามารถสู้กับกองเซรามิกแบบบ้าคลั่งอันนี้ได้ในทีมอันนี้ Super Blade Maelstrom ก็ถือว่าเป็น option ที่น่าใช้นะ แต่อันนี้เรามีเงินเยอะแล้วพลังชีวิตเรามี 100 ด้วยอ่ะ เพราะมันรู้อยู่แล้วมั้งว่าถ้าเราโดนอะไรเราก็ตายอยู่ดี <laughs> เพราะฉะนั้นมันจะให้พลังชีวิตเราเท่าไหร่ก็ได้ มั้งนะ แต่ไม่พอหรอกด่านนี้ให้เล่นได้ 2 ตัว เราต้องเลือกตัวที่ดีจริงๆ ถ้ามันให้ฮีโร่ตัวนั้นมาใช้ในการทำลายพรางตัวผมว่าเราต้องเล่นตัวที่สู้พรางตัวไม่เป็น และเราใช้ฮีโร่ในการเสริมในข้อนั้นขึ้นไป ผมว่ามันต้องให้เราเล่นประมาณนั้นแน่ๆ ซึ่งกลูกันเนอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ แต่ผมไม่รู้ว่ากลูกันเนอร์เนี่ยมันจะใช่เส้นทางที่ควรจะไปหรือเปล่า อุ๊เจ้านี้ก็แรงเอาการแต่ว่าเงินนี่นะสิที่จะไปมันก็ไม่พอเนาะ โอ้ Balloon Impact อย่างนั้นเหรอ แต่ฮีโร่ตัวนี้เกี่ยวอะไร หรือว่าในภายหลังมันจะมีตัวที่โหดยิ่งกว่านี้บุกมา อ่ะ ผมเอาตามที่ ผม เชื่อก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองใช้กลูกันเนอร์ผมอยากดูว่ามากกว่านี้มันมีตัวอะไรบุกมา ผมอยากรู้ว่ามากกว่านี้มันมีอะไรบุกมา ผมขอใช้เจ้านี่ก่อนแล้วกัน ผมรู้มันไม่ตาย ผมรู้ว่าการแช่ด้วยระดับแค่นี้มันไม่ตาย แต่ผมอยากยื้อเกมเพื่อดูว่า มันจะเอาอะไรมาอีก มันก็ดูไม่เห็นต้องใช้การทำลายพรางตัวอะไรเลย แล้วดูฮีโร่ เอ้ยดูเจ้ากลูนี่มันก็เก่งเก่ง ไม่งั้นเราจะเจอคำตอบแล้วนะ โอ้ มันเอาหัวหน้าใหญ่มันมาแล้วครับ ถ้าผมเล่นตัวกลูเนี่ย เราจะสู้เจ้านั้นไม่ได้ เดี๋ยว โอ้โห รายการจริงๆแป๊บนึงนะ เรามีเวลาพอ ผมว่าเราทำลายมันได้ Elite Sniper เหรอ น่าสนใจ เน้น strong ลองดู กอง น้ำยา พอน้ำยาเนี่ยนี่คือแบบ ชัดเจนเรื่องการทำลายแบบจริงๆเลยอะ และฮีโร่เกี่ยวอะไรอะตั้งชื่อด่านมีชื่อมันอยู่ในด่านด้วย และฮีโร่เกี่ยวอะไรครับ ฮะ ไอ้ที่เลยพระเอกในด่านนี้และฮีโร่เกี่ยวอะไร แล้วผมเพิ่งสังเกตนะ เจ้าเนี่ย มันแปะน้ำยาใส่พลางตัวเป็น ยิ่งดีใหญ่ ผมตอนเอาตรงๆป่ะ ผมก็ไม่รู้ว่า damage มันจะแรงถึงขนาดมันแปะน้ำยาใส่เซรามิกทีเดียวแล้วมันพังไปเลยได้ tier 5นี่น่ากลัวจริงๆ คือ Glue Gunner ที่เป็น tier 5เนี่ยมันแบบมันมีพลังแฝงที่สวยมากอะเราเจอคำตอบแล้วก็จริง แต่มันมีทางอื่นอีกหรือเปล่า อย่าลืมว่าเราต้องเลือกตัวที่สามารถตีกองนะกองทัพเซรามิกได้ เราต้องหาตัวที่เป็น tier สูงๆได้ก่อน ผมว่าเจ้าเนี้ยไม่เพียงพอเงินก็ไม่พอละ ไม่พอ Spike Storm ไม่สามารถที่จะสู้กับกองได้ อันนี้หรอ ผมว่าไม่พอ แต่ถ้าเจ้าเนี่ยไม่แน่ แต่เงินไม่พอ มีอะไรไม่พอไม่พอทั้งนั้นเลย หรือว่ามันพอแต่ผมดูถูกเขาอยู่ Super Blade Maelstrom น่าสนใจอยากลองอะ ผมอยากลองอะ อ่าฮะ แล้วก็ เฮ้ย แต่มันตีพังตัวไม่เป็น เรามีวิเลส ลองดู รู้สึกว่าวิลเลจถ้าเราเล่นคู่กับสายบนอะมันจะช่วยลด cooldown ability ด้วย ใช่ เห็นไหม cooldown จะใช้ท่าหมุนได้ เยอะขึ้น แล้วก็อัพอันนี้ไว้เพื่อทำให้เขาเนี่ยสามารถโจมตีกับ พังตัวเป็น ผมว่าน่าจะพอได้อยู่ ตอนนี้กำลังเลือกว่าจะเอาสายบนหรือล่างดี เอาเร็วขึ้นแล้วกันนะช่างมัน มาลองดู ถ้าเป็นตัวธรรมดาผมว่าเราแบบมันไม่น่าจะสร้างปัญหาอะไรครับให้กับผมได้คือถ้าเป็นตัวแบบเนี่ย rainbow แบบเนี้ยมันไม่น่าจะสร้างปัญหาอะไรให้กับผมได้ มันอยู่ที่กองเซรามิกกองนี้ครับซึ่งผมจะต้องกด skill เพื่อปาดมันให้หมดเลยโอ้โหสวย เงินแบบใช้น้อยได้สิ ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะวิทยาทานที่ดีเหมือนกันสอนให้เรารู้ว่าอะไรมันได้อะไรมันไม่ได้แล้วมันได้มากน้อยอะไรยังไงขนาดไหนผมถือว่าดีนะ เดี๋ยวรอกองเซรามิกมาอีกกองหนึ่งกัน ผมไม่รู้มันมาเมื่อไหร่แต่เราจะไม่ประมาท นะตอนนี้เนี่ยเรารอมันเงิบจน skill กลับมาใช้ใหม่ได้อีกอะ มาละ แต่ว่าเจ้าเนี่ยมันจะมาพร้อมกับกองเซรามิกเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะกดใช้หมุนเพื่อต่อ damage ไปได้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวกองเซรามิกกองนั้นน่ะ <coughs> มันจะทำร้ายเราได้ ปัญหาด่านนี้คือกองเซรามิกครับ ไม่ใช่กองอื่นเลย เพราะว่าเนี่ยถึงมันโดนใช่ไหมมันอาจจะหลุดมาได้แต่มันยังจะมาโดนฝั่งข้างล่างอีกทีนึงแต่จริงๆถ้าเรากด skill อะผมว่าเราเพียงพอที่จะกดได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะมาแล้ว ตอนนี้แหละ เฮ้ยเก่งไปเปล่า ตอนนี้ปล่อยหลุดยังได้เลยเพราะว่าพลังชีวิตเรามี100ไอ้ไม่ให้หลุดนะ <laughs> โอเคอันนี้ก็ชนะได้ฮะด่านนี้มีวิธีชนะเยอะแน่เลยผมว่า โอ้โห โอ้โหแย่แล้วโอ้โหแย่แล้วถ้า skill กลับมาใช้ได้ใหม่อะโอเค โอ้โห เจ๋ง skill แทบจะเกือบใช้ได้ตลอดอะ กด skill เมื่อกี้คือลุ้นเกินไปนะ กดไปเลย แย่แล้วกองเซรามิกโอเคตายแหลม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 บุกมาบุกมาบุกมา ตรงนี้ล่ะเป็นไงเจ็บละสิแย่แล้วครับกองเซรามิกอีกแล้วปัญหาเซต2 skill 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 ไม่ทัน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 แต่ไม่น่าตายตาย <laughs> มีวิธีอื่นอีกไหมนะ หาอีก มันเป็น experiment แล้วครับว่าใครที่สามารถต่อสู้กองเซรามิกได้ดีผมว่า artillery battery นี่มันก็ดีเหมือนกันนะ อุ้ย เจ้านี่ช่วยลด cooldown 20% ถ้าเป็น sniper ล่ะ ถ้าแบบถ้าผมเชื่อมั่นใน sniper ขนาดนั้นจริงๆอะนะ มันต้องพอที่จะจัดการได้ถ้าเราแบบคู่มัน2คนการคู่มันเป็นอะไรที่ดีประมาณหนึ่งเพราะว่า มันสามารถที่จะเพิ่ม attack speed ให้กับ sniper กันเองได้ ดูว่า sniper เนี่ยมันสามารถต่อสู้กับกองเซรามิกได้หรือเปล่า ตัวหนึ่งต้องตี first อะผมว่า เพื่อยื้อเวลาไม่ให้มันหลุด ดูจากทรงแล้วมันไม่ไหวฮะเพื่อน เฮ้ยมันไหวหรือไม่ไหวมัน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 ไหวอะมันไหวแฮะ damage มันใช้ได้ มีสิทธิ์นะเนี่ย จริงๆมีสิทธิ์นะเนี่ยเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะยิง BFB ยังไงก็ตามมันชิ่งไปโดนตัวอื่นได้ไง ปัญหาคือมันต้องรีบยิงให้พังก่อนที่เจ้าตัวเซรามิกมันจะมาเพราะมันต้องเอาเวลาไปยิงตัวเซรามิกครับ ว้ามันเก่งแฮะ ไอ้เจ้านี่ก็ผ่านแฮะ ผ่านเหมือนกัน ถ้าเป็น2ตัวนี้เนี่ยผมว่าเราไปต่อได้ประมาณหนึ่งเลยแหละ เพราะว่ามันจะไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของการแบบว่าต้องกด skill นะอะไรอย่างเงี้ยเขาสู้เป็น แล้ว sniper มันเป็น elite มันจะยิงแบบฉลาดมันจะยิงตัวที่แบบบุกมาก่อนใช่ไหมแล้วมันก็ค่อย ถ้ามันพังมันก็จะไปยิงตัวที่บุกมากำลังจะออกไปได้มันจะยิงตัวนั้น มันจะยิงแบบฉลาดใครที่แบบว่ามีความเร็วในการบุกไปถึงทางออกก่อนมันจะหันไปยิงให้ โดยที่เราไม่ต้องปรับ มันไม่ได้ชิ่งนะเนี่ยเพราะว่ามันห่างกันเฮ้ยแต่เสียงที่ได้ยินอ่ะมันเหมือนมันชิ่งนะ เพราะมันได้ยินเสียงปัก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 มันเป็นเหมือนสี่มันเหมือนสี่ฮิตไงแย่ละ นาย ยิง first หน่อยช่วยด้วย ไหวครับผมแหมไม่น่าไปตั้งคำถามมาเขาเลยนะ บอกไหวอยู่แล้วอย่ากังวลไปฉันช่วยให้โอ้โหผ่าน ด่าน80ผมว่า80นี่ง่ายกว่าเมื่อกี้ มั้ง เพราะ sniper มันก็แบบว่าได้ขึ้นชื่อเรื่องการทำลายเรือบินอยู่แล้วอะ แต่ skill ชิ่งคือตอนนี้ไม่มีประโยชน์เลย skill ชิ่งต้องยิงเดียวอย่างเดียวถ้ามันพังออกมาเมื่อไหร่มันจะตายเร็วขึ้นเยอะเลยแต่มันต้องพังชั้นนี้ต้องพังก่อน ไม่เป็นไร ต่อให้แพ้ไงผมก็ชนะด้วยเจอ3คำตอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปหาคำตอบที่4อาจจะเจอนะ ด่านนี้วิธีชนะเยอะผมก็แอบสงสัยเจ้านี่เหมือนกันอยากลองแต่ไม่รู้ว่าเงินเนี่ยมันจะเพียงพอที่จะให้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู แต่มันจะสู้กองเซรามิกได้จริงๆเหรอ เนี่ยอยากรู้จริงๆเลยอยากรู้มาก เอาชมิดตัวนี้นี่ผมดูถูกเขามาเยอะ ไอ้ยะดูท่าทางน่าจะแพ้นะเนี่ยมันยังไม่อยากจะพังอ่ะนี่มันยังมีอีกระดับหนึ่งของความเจ็บนะเนี่ยนี่มันยังเจ็บไม่สุดนะ มันจะหน้ามันต้องยู่มากกว่านี้ครับ แตงโมอันนี้เนี่ย ช่างแข็งแกร่งเนี่ยอันนี้คือใกล้พังแต่ว่ามันก็ไม่พออยู่ดีเนาะ ไม่พอครับ มันหนีไปแล้วครับ พังตอนนั้นไปก็ไร้ประโยชน์มาลองอีกตัวหนึ่งนะ ทำลายนี้ก่อน ก็เล่นเอาเชมิสสายนี้ครับ เอาเป็น larger ไหม มันจะโจมตีได้เร็วขึ้นเฮ้ยเงินได้แค่นี้เหรอ แย่ละถ้าได้แค่นี้นี่คือเราแพ้เลย เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ มองเห็นพังตัวได้ครับยังไงก็แพ้ หุ้ยพอมันโยนน้ำยาเนี่ยศัตรูมันตายทันทีเลยมันมาแล้วใช้ skill กองเซรามิกนายเจอเลเซอร์งาไหวสิไหวสิไปไกลๆไปไกลๆไม่ผ่านแฮะ ตัวอื่นล่ะ ผมอยากลองเจ้า Artillery Battery อันนี้มากๆเลย เซตไว้ประมาณตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ Bigger แล้วก็เพิ่มด้วย Village ทำให้สามารถ buff ได้ครับอุ้ยเงินขาดนิดนึงไม่เป็นไร ตีได้ครบทุกรูปแบบไม่ต้องกังวลเรื่องการต่อสู้กับสีดำจริงๆไม่กังวลอยู่แล้วแหละ สีดำไม่ใช่ปัญหา เซรามิกต่างหากละปัญหา เฮ้ยมันเหลือรอดออกมาในระดับที่ไม่ได้สูงมาก ก็ยิงตัวนี้ กด skill ปื๊ดเร่งครับ boost ครับ boost damage เป็น double บวกกับ skill ยิงย้อนกลับไปครับ นี่มา จะได้อยู่แต่ว่าพอไม่มี skill แล้วเนี่ย ไม่น่าไหวแล้วมั้ง รอกด skill พร้อมกันทั้งคู่แล้วก็เป็นช่วงรอเซรามิกด้วย ผมว่ามันน่าจะรอแบบพอดี พอดีกันกับ skill ของเรา แต่ผมก็ต้องพยายามที่จะทำลายเจ้าเรือบินอันนี้ให้พังให้ได้เหมือนกันนะเนี่ย มาละ ปื๊ด ตอนนี้นี่คือแบบโหดมากเลย skill มันเบิ้ลกัน นี่ตรงนี้ โอ้โหนี่ก็คำตอบครับ นี่ก็คำตอบ ผมบอกแล้วเราเจอคำตอบเยอะจริงๆเลยด่านนี้มีอีกไหม สนุก <laughs> เริ่มหาคำตอบไปเรื่อยๆแล้วสนุกเหลือเกิน ใครอีกนะบลูจิสุไม่รอดหรอก เจ้านี่อันนี้เน่า ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะเพียงพอหรือเปล่า แล้วก็เป็นการใช้เงินที่ไม่คุ้มด้วย ถ้าเล่นอย่าง Bomb Elimination ก็ไม่น่าได้ โมแอปในนี้ผมสงสัยเพียงแค่ว่าเราไม่มีเงินพอที่จะ ทำให้เขาเนี่ยมองเห็นพรางตัวแต่ก็ไม่แน่ถ้าเรา เป็นอะไรที่แบบผมไม่ชัวร์จริงๆเลยเนี่ยแค่นี้ผมก็รู้แล้วว่าเงินไม่พอ เฮ้ยอัพผิด เงินมันไม่ได้นะสิ แต่ผมค่อนข้างเชื่อว่าพลังในการทำลายของเขามันสูง มั้ง สูงไหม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 เร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น อืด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 หลุดได้นิดนึงโอ้ยหลุดเยอะเกิน ไม่ผมว่ามันไหว เพียงแค่ว่ามันมีข้อลำบากเมื่อกี้นิดนึงตรงที่ว่า ผมอัพเจ้านี้ช้าไปหน่อย ถ้าเราทำให้มัน attack speed เร็วขึ้นตั้งแต่แรกเนี่ยผมว่ามันได้อยู่ ไอ้ยกองเซรามิกเป็นปัญหา เฮ้ยได้ไหมเนี่ย คือมันหนาศัตรูมันหนามากมันเลยรู้สึกว่าเหมือนโจมตีไปแล้วมันเหมือนมันไม่โดนหรือว่ามันลดไปนิดเดียวแต่มันหนา ผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำลายมันทำไม แล้วฮีโร่เกี่ยวอะไรครับหรือว่าเขาไหวเหมือนกัน
Here we go.
ผมอยากรู้ว่ามันได้เปล่าอุ้ยมันลดปะ
Objective.
แป๊บนึงนะผมไม่ชัวร์ แค่วางฮีโร่ก็รู้ละ
Oui.
มันไม่ช่วยครับ
Agree. Oui. Drone power.
Drone Power อ่ะเรามองเห็นพรางตัวละทีนี้เราสามารถเล่นตัวที่ไม่ต้องเห็นพรางตัวก็ได้ เช่น Bomb Shooter ใส่ Balloon Impact อะไรประมาณนั้นหรือจะเล่นบุมแรง ถ้าผมแมลงผมว่าสายบนน่าจะสวยกว่าลองดู แล้วก็คู่กับ Faster ไหม ก็ได้เอาเร็วๆแต่จริงๆอ่ะเอาเน้นคุณภาพก็สวยเหมือนกัน กดหน่อยผมไม่ชัวร์กระดานนี้เลยอะ
Swarm deployed.
ผมไม่ชัวร์กับกองเซรามิกพูดอย่างนี้ดีกว่า ไม่พอครับมันไม่พอในการ ทำลาย
C'est la guerre.
มันต้อง something อ่ะเฮ้ยน้ำแข็ง Super Bristle เฮ้ยเจ้านี่ก็แข็งแกร่งเอาการเหมือนกันนะ
Oui. Agree. Oui, c'est beau. Drone power.
อ่ะเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอเอาแค่ให้มองเห็นพังตัว แล้วเราก็จะเล่น สายนี้ไหมล่ะ ลองได้นะผมไม่ติดนะ นี่ถ้าไว้ตรงนี้นี่ข้อเสียมี เพราะว่าเราจะต้องเจอกับ ผมไว้ตำแหน่งของฮีโร่พลาด แต่ลองเฉยๆก่อนลองเฉยๆกัน รีฟรีส
Swarm deployed.
มาแล้วเหรอ ตอนนี้แหละ ทำลาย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 ไม่ได้เรื่อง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 ไม่ ได้เรื่องนี้
Eyes on that exit.
แต่ถ้า Super Bristol อ่ะผมว่าแตกต่าง ลองไว้ตรงนี้ดู สวย ฮีโร่
Eyes up. C'est beau, c'est beau.
อุ้ย เอ้ ยอ่ะ
C'est beau.
ใช้ได้นะเนี่ย อัพได้ถึงขนาดเนี้ย
Systems check.
บัก บัก บักบักกิบักกิบักกิ บักกิอักมันหลุดอย่าแล้วมันแช่ไปโดน เฮ้ยแต่ถ้าแช่โดนก็ไม่ตายอยู่ดี บักกี้
Eyes on that exit.
ใจอยากได้อีกคำตอบหนึ่ง ตอนนี้เราได้ Super Blade Maelstrom Sniper แล้วก็ได้ Glue Gunner นะได้หลากหลายอยู่ มีใครที่สู้ไม่เป็นแต่อยากจะสู้บ้างไหม ไฟเหรอ ไฟจะเพียงพอจริงๆหรือเปล่า จริงๆมันก็น่าลองอะ แต่ผมว่าไฟเอ้ยมันมีช่วงหนึ่งที่มันจะเอาม่วงมาจำนวนแบบเยอะด้วย ช่วงนั้นแหละจะเป็นช่วงที่เราจะตายนะครับ ไม่ไหว รู้เลยว่าไม่ไหว อันนี้เล่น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  แบบใช้เงินให้น้อยที่สุดในการผ่าน กองเซรามิกบุกมาสิ คุณมันจะไม่สามารถจริงๆเหรอครับ เป็นอีกลูกพ่อช่วยหน่อย ลองเคลียร์กองเซรามิกนี้ให้ได้ไม่มันหนาไฟไปยิงข้างหน้าทีศัตรูมันจะหนี มันรอดแฮะเฮ้ย มันรอดแฮะ ทำลายทิ้งไปมันมาขัดขวางตำแหน่งการยิงของผม คิดเลยว่าจะรอดไปได้ผมปรับเป็น first ใช่ไหมสวย รอไว้กดกับกองเซรามิกอย่างเดียวอะไม่ต้องเอาไว้กดกับอย่างอื่นเลยกองเซรามิกตอนนี้มีสีม่วงมามันจะดับไฟเราครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้มันยิงสีม่วงทิ้ง ผมให้มันยิงสีม่วงทิ้งไม่งั้นไฟไม่มีประโยชน์ กองเซรามิกจะมาเมื่อไหร่ อย่าเพิ่งมาตอนนี้ นี่เป็นคำสั่งแย่แล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้กองเซรามิกมันแข็งแกร่งแต่ว่ามันโดน damage กันทั่ว มันอาจจะต้องแพ้นะผมว่ามันเริ่มบั่นทอนเราเริ่มบั่นทอนมันเฮ้ยชนะได้เหมือนกันเนาะอย่านิดเดียวเองนิดเดียวปาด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 นิดเดียว อันนี้นิดเดียวจริง ตำแหน่งของไฟ ตำแหน่งของไฟความเจ๋งมันคือเจ้านี่หรือมันคือฟินิกซ์ ผมว่ามันคือ เจ้านี่นะเนี่ย ต้องมีเลเซอร์ช็อคหน่อย เปลี่ยน2ตัวครับ ปาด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 ถ้ามันยิงแบบว่าทะลุทะลวงแบบเต็มที่ทุกนัดอะผมว่ามันได้อะ มันไม่ได้ครับ มันอยู่ที่ตำแหน่ง มันอยู่ที่ตำแหน่ง ถ้าเรายิงหน้าทางเข้าอ่ะผมว่ามันยังพอแบบเลือกตำแหน่งที่ยิงอ่ะก็คือว่ายิงตัวที่มันกำลังจะหนีออกไปก่อนให้ได้อ่ะผมว่ามันน่าจะเป็นวิธีที่ถูกต้องสำหรับตัวนี้ มั้ง โอ้โหทฤษฎีอย่างเยอะสุดท้ายไม่ได้เรื่องครับ พอละ ได้ประมาณนี้ผมถือว่า ดีแค่ไหนแล้วครับผม <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเล่น Advanced Challenge ในวันนี้นะครับคือชนะเร็วก็เลยแบบหาคำตอบ ซะเยอะเลยจนได้คำตอบมาหลากหลายวิธีมากๆก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนั้น ใช้วิธีแบบไหนชนะกันหรือว่ามีตัวไหนที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็สามารถที่จะแชร์ข้อมูลโดยการคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ เป็นอะไรที่ดีมากเลยเวลาเราแบบแชร์ข้อมูลด้วยกัน ผมว่ามันทำให้เราแบบ รับรู้หรือว่าให้คนอื่นๆที่ดูเนี่ยสามารถรู้ได้ด้วยว่ามันมีวิธีแบบไหนอีกผมเชื่อว่าไม่ครบทุกคนหรอกที่สามารถเข้าใจ ลิงหรือว่าเข้าใจด่านหรือว่าเข้าใจตำแหน่งที่จะวางอะไรแบบทุกคนผมรู้เลยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงแน่ๆเพราะฉะนั้นการที่เราช่วยกันแชร์ช่วยกันให้ข้อมูลเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับและตัวผมก็จะพยายามให้ข้อมูลที่ดีที่สุดเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ อยู่แล้วนะประมาณนั้นกันไปครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมPunzaHoneyคงจะต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆเลยและก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับผม